คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร กองทุน Super Hi-Tech Stock โดย Baillie Gifford ในช่วงที่หุ้นดิจิทัลและหุ้นไฮเทคทั้งหลาย โดยเฉพาะที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกบูมหนัก จนอาจจะเป็นฟองสบู่นั้น นักลงทุนทั่วโลกต่างก็สนใจที่จะลงทุนในหุ้นเหล่านั้น แต่เนื่องจากความรู้เกี่ยวกับธุรกิจและตัวหุ้นมีจำกัด คนจำนวนมากจึงสนใจที่จะลงทุนผ่านกองทุนรวม ที่บริหารโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีผลงานการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้อย่างชัดเจนเป็นที่ประจักษ์และกองทุนหรือคนที่เป็นผู้บริหารที่โดดเด่นที่สุดอย่างน้อย 2 รายก็ปรากฏขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือกองทุน ARK Invest ซึ่งทำผลงานการลงทุนในหุ้นไฮเทคเปลี่ยนโลกได้โดดเด่น โดยเฉพาะในปี 2020 ที่กองทุนหลายๆกองให้ผลตอบแทนเป็น 100-200% ในปีเดียว อย่างไรก็ตามสถิติการลงทุนของ ARK นั้นยังสั้นมากไม่ถึง 10 ปี และในช่วงนั้นมีหลายปีและหลายช่วงที่กองทุนก็ไม่ได้มีผลงานโดดเด่นตั้งแต่ต้นปี 2021 กองทุนก็ยังติดลบอยู่ ขณะที่ดัชนีหลักๆของโลกกลับบวกค่อนข้างดี ดังนั้นผลงานหรือฝีมือการลงทุนของ Cathie Wood ยังคงต้องรอการพิสูจน์ต่อไป อีกกองทุนหนึ่งที่เน้นในหุ้นไฮเทคหรือหุ้นแห่งอนาคต คล้ายกับกองทุน ARK และมีผลงานยอดเยี่ยมเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2020 ในระดับ 100% เหมือนกัน ก็คือกองทุนของ Baillie Gifford แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ในปีนี้กองทุน Scottish Mortgage Investment Trust ที่เป็นกองทุนหลักของ Baillie Gifford ยังทำผลงานได้ดีเยี่ยม ให้ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันนี้ประมาณเกือบ 20% แต่นี่ก็ไม่น่าจะเรียกว่าการบริหารกองทุนทั้งสองแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ว่าที่จริงหลายคนอาจจะคิดว่าสองกองทุนนี้มีความคล้ายคลึงกันมาก เพราะแม้แต่ตัวหุ้นที่ถือก็แทบจะซ้ำกันอย่างมีนัยสำคัญ ตัวอย่างเช่น การถือหุ้นเทสลาจำนวนมากก่อนที่ราคาหุ้นเทสลาจะขึ้นระเบิดเป็น 10 เท่าในปีเดียวเป็นต้น ซึ่งก็คงมีส่วนสำคัญไม่น้อยที่ทำให้ผลงานของทั้งสองกองทุนดีอย่างมหัศจรรย์ในปี 2020 และนักลงทุนทั่วโลกต่างก็ยกให้เป็นผู้บริหารกองทุนยอดเยี่ยมที่สุดยอด และเงินลงทุนก็พุ่งเข้ามาจนกองทุนใหญ่โตขึ้นสู่ระดับโลกในเวลาอันสั้น ในความคิดของผมเองนั้น ลึกๆแล้วผมรู้สึกว่าการบริหารกองทุนทั้งสองแห่งอาจจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก ผมเองเคยพูดถึงอาร์คมาบ้างแล้วในบทความเรื่องวิธีเลือกกองทุนรวมเมื่อตอนต้นปี 2021 แต่ก็ไม่ได้พูดถึงหลักการหรือปรัชญาการเลือกหุ้นลงทุนของเขามากนัก ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะบริษัทยังใหม่มาก แต่สำหรับ Baillie Gifford ผมศึกษาดูแล้วก็รู้สึกว่าแนวความคิดของการบริหารของเจมส์แอนเดอร์สัน ซึ่งเป็นผู้บริหารหลักของบริษัทตั้งแต่ 20 ปีที่ผ่านมานั้น มีความน่าสนใจมาก ทั้งในแง่ที่ว่ามันเป็นความคิดของนักลงทุนที่เน้นแนวทางการลงทุนแบบ Super Stock หรือจะให้ชัดเจนขึ้น ก็คือการลงทุนใน Super Hi-Tech Stock อย่างที่ผมเองก็ยึดถือปฏิบัติมานานตามแบบของ Warren Buffett นั่นก็คือเป็นการลงทุนในบริษัทที่จะเติบโตต่อเนื่องยาวนาน ซึ่งจะเน้นถือหุ้นที่เป็นผู้ชนะ มีความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืน และอยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นเมกะเทรนด์ที่จะยังอยู่ต่อไปอีกนาน เมื่อซื้อก็จะถือเอาไว้ยาวนานอย่างน้อย 5 ปี ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น 10 ปีขึ้นไป และจะขายต่อเมื่อมันเปลี่ยนไป หรือหมดยุคโตอิ่มตัวแล้ว เพียงแต่ในกรณีของ Baillie Gifford นั้น เขาเน้นไปที่บริษัทไฮเทคยุคใหม่ ในขณะที่ Warren Buffett และผมเองนั้น ก็ยังคงยึดสินค้าแบบดั้งเดิมมากกว่า ประการแรกก็คือ Baillie Gifford นั้นเป็นบริษัทที่อยู่มา 100 ปีแล้ว แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระดับปฏิวัติความคิดก็คือประมาณ 20 ปีที่ผ่านมา ผู้บริหารจำนวนเกือบ 50 คน ที่เป็นหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดชอบนั้น ต่างก็อยู่กับบริษัทมานานมาก ส่วนใหญ่ก็น่าจะเกิน 20 ปีขึ้นไป ทุกคนมีรายได้และทรัพย์สมบัติความมั่งคั่งติดอยู่กับผลประกอบการของการลงทุนของตัวเอง ดังนั้นการมองระยะยาวถูกฝังอยู่ในวัฒนธรรมของบริษัท ทุกวันนี้ Investment Horizon ของการลงทุนก็คือ เวลาจะเลือกหุ้นลงทุนแต่ละตัว ทุกคนจะมองว่าต้องถือลงทุนไม่น้อยกว่า 5-10 ปีขึ้นไป การที่จะจับกระแสสั้นๆ หรือเก็งกำไรผลประกอบการนั้นจะไม่ทำอย่างเด็ดขาด เช่นเดียวกับการที่จะไม่สนใจการขึ้นลงของดัชนีหุ้นในระยะสั้นๆ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่สนใจภาพใหญ่ของการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วย ดังนั้นการทำงานวันต่อวัน หรือเครื่องมือในการคิดหรือค้นคว้าหาการลงทุนของพวกเขา จึงแตกต่างจากผู้บริหารเงินลงทุนอื่นมาก คำคมที่แขวนอยู่หน้าสำนักงานใหญ่ที่เอดินเบิร์ก สกอตแลนด์ก็คือ นักลงทุนที่แท้จริงคิดไปข้างหน้าเป็นทศวรรษ ที่ทำงานของพวกเขานั้นดูเหมือนจะเหมือนห้องสมุดที่เงียบสงบ ไม่มีเสียงพูด เสียงโทรศัพท์สั่งซื้อขายหุ้นโหวกเวก หนังสือที่พวกเขาอ่านนั้น เน้นไปในเรื่องของการลงทุนระยะยาว เป็นเรื่องของบทความและการศึกษาทางวิชาการมากกว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจประจำวันหรือรายเดือน จำนวนมากเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ ที่จะทำให้เห็นอดีตและการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการที่จะเรียนรู้ว่าอนาคตจะไปในทางไหน ว่าที่จริง เจมส์ เอเดสันนั้นไม่ได้เรียนมาทางสายการเงิน แต่จบปริญญาสาขาประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด การทำงานหรือบริหารกองทุนของ Baillie Gifford นั้น เน้นให้พนักงานคิดแบบมีจินตนาการ คิดถึงสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับบริษัทที่จะเข้าลงทุนในอนาคตในโลกยุคใหม่ ที่มีเทคโนโลยีเป็นตัวนำ โดยที่จะตัดประเด็นปลีกย่อยและผลประกอบการ โดยเฉพาะกำไรระยะสั้นของบริษัท เช่นเดียวกับการที่จะไม่มองเรื่องของการประเมินราคาหุ้นมากนัก ในประเด็นนี้ผมเองก็ดูว่าการมองหาหรือลงทุนใน Super Stock นั้น เราควรจะมองจาก Market Cap มากกว่าเรื่องของค่า PE หรือตัวเลขอื่น เพราะอนาคตนั้นบริษัทอาจจะโตต่อไปได้มากแบบก้าวกระโดด การมองระยะสั้นอิงจากราคา PE จึงไม่น่าจะใช้ได้ แหล่งข้อมูลของคนทำงานใน Baillie Gifford นั้นไม่ใช่นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญสุดยอดในวงการดิจิทัลหรือไฮเทคแต่ละอย่าง นี่จะทำให้พวกเขามีโอกาสได้พบกับบริษัทที่จะเติบโตขึ้นเป็น Super Stock ในอนาคต Baillie Gifford ซื้อหุ้น Amazon ตั้งแต่ปี 2004 หลังจากนั้นจนถึงปัจจุบันหุ้นขึ้นมา 65 เท่า ซื้อหุ้น Tesla ในปี 2013 และหลังจากนั้นหุ้นก็ขึ้นมา 88 เท่า พวกเขายังซื้อหุ้นของเหมยถวน ซึ่งเป็นแอปส่งอาหารที่ใหญ่ที่สุดของจีนในปี 2015 ซึ่งหลังจากนั้นมันก็โตระเบิด สามารถส่งอาหารได้วันละหลายสิบล้านกล่องนอกจากนั้นยังลงทุนในหุ้นของ ByteDance เจ้าของแอป TikTok จำนวนมาก ซึ่งก็น่าจะทำเงินมหาศาลเมื่อบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ทั้งหมดนี้ยังไม่รวมนวัตกรรมต่างๆ ที่บริษัทเข้าไปลงทุนตั้งแต่ช่วงต้นๆ เช่น เรื่องของการจัดการกับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้โลกร้อน เรื่องเกี่ยวกับยีนของมนุษย์ในวงการแพทย์ การพัฒนาแบตเตอรี่รถไฟฟ้า เป็นต้นที่เขียนมาทั้งหมดนั้นอาจจะทำให้นักลงทุนหลายคนฝันบรรเจิด และอยากลงทุนเกาะกระแสไปกับการปฏิวัติ และการเติบโตของเทคโนโลยีในอนาคต โดยการซื้อกองทุนรวมที่บริหารโดยบริษัทที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ และมีแนวทางความคิด และการบริหารการลงทุนที่ถูกต้องอย่าง Baillie Gifford ซึ่งก็มีไม่รู้ว่าจากกี่ที่กองทุนที่จัดตั้งขึ้นเป็นแบบ feeder fund โดยบริษัทหลักทรัพย์ในไทยหลายแห่ง แต่จริงๆแล้วผมอยากจะเตือนว่าการลงทุนมีความเสี่ยง และผมเองก็ยังไม่ลงทุน เพราะผมเองก็ไม่มั่นใจว่าในอนาคตจะยังทำผลตอบแทนได้ดีเยี่ยมแบบเดิมไหม เพราะในความเป็นจริงผลงานที่สุดยอดนั้นเพิ่งจะเกิดขึ้น ซึ่งในช่วงประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่หุ้นไฮเทคโตระเบิด อานิสงส์สำคัญส่วนหนึ่งจากการที่สภาพคล่องทางการเงินล้นเหลือทั่วโลก และเงินนั้นถูกนำมาเก็งกำไรในหุ้นร้อนแรง ซึ่งส่วนสำคัญก็คือหุ้นดิจิทัลและไฮเทค คนที่เป็นผู้ชนะ ซึ่งราคาหุ้นเหล่านี้อาจเป็นฟองสบู่อยู่ก็ได้ เมื่อใดที่ฟองสบู่แตกอาจจะเพราะเงินเฟ้อที่รุนแรงหรือสงครามทั้งเย็นและร้อนระหว่างจีนกับตะวันตกหรือกฎระเบียบการควบคุมของรัฐต่างๆเช่นจีนไม่เอื้ออำนวยกับบริษัทและตลาดหุ้นเราก็อาจจะเจ็บหนักได้เหนือสิ่งอื่นใดจำไว้เสมอว่าในยามที่ทุกอย่างดูสดใสและผู้คนต่างก็มั่นใจในหุ้นและอนาคตของอะไรก็ตามวันนั้นก็อาจจะเป็นจุดสูงสุดของหุ้นและตลาดหุ้นได้คุณสามารถติดตามบทความเสียงประจำสัปดาห์โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนได้ที่ Facebook เวียดนาม Value Investor เว็บไซต์ www.vietnamvi.com และ YouTube ที่ช่อง VietnamVI ค่ะ